สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปิยพลอ่อนพูน แพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ป้องกันประจำโรงพยาบาล Panacee Rama สองครับ ตัว Weber Laser นะครับเป็นการพัฒนาใช้เทคนิคร่วมกัน โดยเราดึงคุณสมบัติของเลเซอร์นะครับซึ่งเป็นความยาวคลื่นเนี่ยมาบวกกับแสงของเลเซอร์นะครับซึ่งคุณสมบัตินี้ใน Weber Laser เองเนี่ยเมื่อเราให้ผ่านทางหลอดเลือดนะครับแสงสีต่างๆนะครับก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป แสงสีแดงนะครับช่วยกระตุ้นตัวเม็ดเลือด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดความอ่อนเพลีย ความอ่อนล้านะครับส่วนแสงสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้เพิ่มออกซิเจนให้กับเม็ดเลือดได้นะครับลดอาการปวด ลดอาการบวม แล้วก็การอักเสบสำหรับแสงสีน้ำเงินนะครับก็จะใช้ในเรื่องการขยายตัวของหลอดเลือดใช้ในโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดเป็นหลักนะครับเช่นโรคของเบาหวานที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดอักเสบหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองนะครับก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีการขยายตัวความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นส่วนแสงสุดท้ายก็คือแสงสีเหลืองนะครับใช้เรื่องของคนไข้ที่มีความผิดปกติเช่นมีภาวะไม่สมดุลของฮอร์โมนนะครับมีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้านะครับมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเป็นต้นสำหรับพลังงาน Weber Laser เมื่อเข้าไปในเซลล์แล้วนะครับก็จะไปกระตุ้นหน่วยย่อยๆที่อยู่ในเซลล์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างพลังงานให้กับเซลล์เมื่อเซลล์มีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างพลังงานมากขึ้นเนี่ยเซลล์ก็จะทำงานได้ดีขึ้นเรื่องการใช้ Weber Laser นะครับก็จะเป็นการใช้เพื่อกระตุ้นเรื่องการไหลเวียนเลือดนะครับการลดความอ่อนล้าของเซลล์นะครับลดความอ่อนล้าของร่างกายนะครับช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็จะสามารถใช้ในบางภาวะเช่นภาวะที่มีโรคหลอดเลือดอักเสบจากเบาหวานเป็นต้นนะครับหรือว่าโรคที่มีความผิดปกติของหลอดเลือดเช่นโรคหลอดเลือดสมองผลที่ได้จากการทำ Weber Laser นะครับก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะฮะก็จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ช่วยกระตุ้นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับสามารถใช้ในบางภาวะที่มีความผิดปกติของหลอดเลือดได้เช่นเบาหวานที่ทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบนะครับหรือว่ากลุ่มพวกโรคหลอดเลือดสมองนอกจากนี้ก็ใช้ในเรื่องของทางด้านกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบฮอร์โมนนะครับมีปัญหาเรื่องสารสื่อประสาทในสมองนะครับมีภาวะนอนไม่หลับมีภาวะเครียดหรือภาวะวิตกกังวลเป็นต้นนะครับ